วันนี้มีสำนวนดีๆ ที่เกี่ยวข้องกับวันมาฝาก ซึ่งน่าจะได้เจอกันเรื่อยๆ บ่อยๆ นะครับ อย่าลืมต้องแปลให้ถูกต้องนะครับ อันแรกเลยเราจะพูดถึง day after day day after day นะความหมายของเขาก็จะเป็นลักษณะเหมือนแบบ every day for a long time every day for a long time ก็คือเหมือนแบบทุกวันเลยมาอย่างยาวนานอ่ะลักษณะแบบนี้นะครับ ยกตัวอย่างประโยคเช่น We hear the same complaints day after day ก็คือเหมือนแบบเราได้ยินไอ้คำร้องเรียนเหมือนเดิมเด๊ะเลยเนี่ยมาเหมือนแบบทุกวันเลยนานมากแล้วเนี่ยอะไรลักษณะแบบนี้นะนี่จะเป็น day after day นะครับ อีกอันหนึงก็จะเป็น day by day day by day กรณีแบบนี้นะฮะก็จะแปลว่า slowly and gradually slowly and gradually ก็คืออย่างช้าๆ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะไรแบบนี้นะครับ เช่น He's much better and getting stronger day by day ก็เหมือนแบบเขาดีขึ้นเยอะแล้วล่ะ แล้วก็ค่อยๆ แข็งแรงขึ้นอะไรแบบนี้ประมาณนี้นะครับ หรือว่าอีกอันนึงเป็น any day now any day now ก็จะแปลว่า very soon นะก็คือเหมือนแบบเร็วๆนี้นะครับ เช่นเราบอกว่า the decision โอเค the decision could be announced any day now นะครับ the decision could be announced any day now ก็คือเหมือนแบบการตัดสินใจเนี่ยนะฮะจะถูกประกาศให้ทราบเร็วๆนี้นะครับ ประมาณนี้ หรือว่าเราอาจจะใช้อีกอันหนึ่งก็คือเป็นแบบ to this day to this day อันนี้เนี่ยก็จะแปลว่าจนถึงตอนนี้นะฮะนะเหมือนแบบมาจนถึงตอนนี้แล้วมันจุดๆๆก็ว่าไปนะครับ เช่นto this day I still don't know why he did that นะก็คือเหมือนแบบมาจนถึงวันนี้ฉันก็ยังไม่รู้เลยว่าทำไมเขาต้องทำแบบนั้นอ่ะลักษณะแบบนี้นะครับก็มี 4 อันหลักๆนะครับย้ำอีกรอบเช่นday after day นะครับก็ทุกวันเลยมาเป็นเวลานานแล้วอะไรเงี้ยเกิดขึ้นทุกวันเป็นเวลานานแล้วนี่ day after day day by day day by day ก็ slowly and gradually นะครับอ่ะเกิดขึ้นช้าๆ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะครับany day now very soon นะครับอ่ะเร็วๆนี้ แล้วก็ to this day จนถึงตอนนี้อ่ะประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเจอจะได้แปลได้อย่างถูกต้องแล้วก็จริงๆหยิบไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ